เทพเล่นกันเยอะจังเลย
เปลี่ยน 2ครับ
โอเคครับ <coughs> โอเค
โอ้ ยของไม่จำเป็น
<chuckles> หาให้เริ่มแล้วบอกนะครับ <coughs> โอเคเอาเลยนะครับ
โอเคเชิญ
ตรวจสอบครับผม
ครับ ครับผม
แปะแบ่งแยกดินแดนครับทำอะไรไหม
โอเคไม่ทำอะไรครับ
ความเจริญ
เชิญครับ
ตรวจสอง
มาแล้ว
จ่ายสี่ลงจากมะนาวครับ
โอเคครับ
จบเทิร์นครับผม <coughs>
โอเคครับเริ่ม turn จั่วหนึ่งไปครับ
ครับผม
แปะดินแดนแปะแบ่งแยกดินแดนมากใช่ไหมเอาไปครับหมู่บ้านเห็ดครับอันแรก
โอ้โห
ลด คนละครึ่ง
เฮ้อ
คนละครึ่งนะคนละครึ่งเอาไปความเจริญให้ไหม
แย่แย่แย่ ให้ครับเอาเลย
หนึ่งใบ
<coughs>
สองใบ แถวบ้านเรียกคนละครึ่ง
<chuckles>
เต็มสี่ครับ มะนาวแขนเหล็กเหมือนกันครับเหลือสองครับ
โอเคครับ ขยับกล้องลงหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ครับเดี๋ยวมันหล่นครับ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับโอเค
แบบนี้ครับ
<chuckles> โอเครู้เรื่องครับตามเดิมไปครับ โอเคพลังสองเท่ากัน
ทั้งสองเท่ากัน โอเคประมาณนี้ประมาณนี้
ครับผม
โอเค กล้องหล่นว่าแล้ว ปัญหามาชมชินจริงๆ
<chuckles>
ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะอ่ะผมขยับสนามให้แล้วกันโอเค ผมขยับสยามนิดนึงนะครับโอเคครับ
โอเคครับผม
วิธีมันง่ายวิธีง่ายสุด มะนาวตีแรกครับ2-2ครับ
อะไรนะครับ ไปมอตติ้งครับ
2-2ครับ
ตายคู่ครับถ้างั้น
ตายคู่ครับ แล้วจบ turn เลยครับ
จวดหนึ่งครับ
แหมแบ่งแยกดินแดน <chuckles>
แปะโรงพยาบาลครับ
โอเคแปะคู่ได้โอเคได้
เรื่องมันสำหรับพวกจนครับ
เชิญครับ เลือกจากไหนอะเด็กเนาะ
วัดครับ ในนี้ครับผม
โอเคมีวัด จะลงที่วัดเลยเหรอครับ
จ่าย5ครับลงพิวัตรเลย
โอเค
มือให้เป็น
จั่วให้ครบ5
5ครับผมโอ้โหแพ้แน่เลย
นี่ไง
กี่เจมครับ
10เท่าไหร่นะ10
ผม 4
8 10 11 12ครับ
12 15ได้เลือกครับทำอะไรครับ
ผมได้เลือกครับ จั่วจากใต้เด็ก2ใบครับ
โอเคครับ
ใช้ได้ <chuckles>
แย่อยู่เนี่ยแย่อยู่เนี่ย
<laughs>
จบเลยครับ <chuckles>
ไม่ตีด้วยโอ้สนุกสนาน จั่ว1ใบ
ลืมครับ
ตีหน่อยก็ดีนะแจม4ครับกวนอูครับ ใช้เวทใส่มันไม่ได้ครับ
นี่ไง โอเค
มีถุงปุ๋ยให้อยู่ และก็ ขอสวนด้วยแกงส้มตะปูเสียบติดให้ไอ้นี่ติดให้พี่วัดครับเหลือ0ครับตายครับ
ตายครับ ตีผมเปล่าตีผมเปล่า
ขอใช้โรงพยาบาลครับผม
ได้เลย
ทิ้งหมู่บ้านเห็ด เอาพลเสบียงขึ้นมือครับ
ครับผม
<laughs> ใช่ <laughs> ตีบ้านครับ
เป็นไม่นาอูดโอเคครับ
จบเทิร์นครับ
จวนหนึ่ง ไม่นาอูด ความเจริญครับ <coughs> ใช้เลย
แม่งเหลือคนละครึ่ง
ส่วนสอง
ครับ
จ่ายสี่ลงอูดครับ
มาวัดดวงกันดีกว่า
โอ้โห
ไม่เจอแต่อู๊ดเหลือ2นะ
ครับครับโอเค
ครับอู๊ดเหลือ2นะ อู๊ดมี
อ่าไว้ใต้ล่างครับ
หมู่บ้านเห็ดนะ
โอเคโอเค
ครับผม
จ่ายสี่ครับ แมงปอมีพิษ ตีแรกครับ
แลกใครนะ แลกยังไงล่ะครับผมมีลูกฮึด
อ่านี่ครับคอสี่ ทำลายที่ต่ำกว่า
เดี๋ยวก่อนครับ
คำสั่งเสีย
ไอ้นี่1เหลือ0นะครับตีไม่ได้นะครับ
ถ้าไม่ตีไม่ได้ครับเพราะว่า
มันเหลือมันลดครึ่งหนึ่งครับมัน 0.5 โดนลด
ผมตี อ่า อ่าใช่ครับผมตีปุ๊บแล้วคำสั่งเสียทำงานทำลายคอร์สที่ต่ำกว่าสี่
โอ้โฮใช้วิธีนี้ด้วย
ใช่ครับเปิดไปครับหนึ่งบ้านเอาคืน
เอาคืนบ้านหนึ่ง
จบเถอะครับผม
ไม่รับพระอินทร์นะ จั่ว1ใบครับแล้วพระอินทร์จั่วอีก1ใบครับ เมื่อเลือกมันสำหรับพวกจนครับเอาจากในสุสานครับกวนอู
เอาเลยครับ โอเค
เท่านั้น
กลับมาอีกแล้ว
อาโอเค
แล้วมีลูกฮึดซะด้วย
ไม่ต้องห่วง เอจ่าย4ครับ กวนอู
ครับผม
<chuckles> แล้วก็มียาแก้ไอครับผม
โอ้โหพาวสี่
พาว4กลับมาปกติแล้วครับ
โอเค
แล้วกวนอูตีอู๊ดเลยครับ <chuckles>
โอเคครับ
จบ turn ครับเอาง่ายๆลดพลังไม่ได้ผลกับมันครับแล้วก็ใช้มันตีใส่มันไม่ได้ด้วยครับ
ตัวหนึ่งครับ โอเคได้ครับ จ่ายสี่ลงเปรตครับ เอฟเฟกต์เปรตครับ เป็นไมนาโดม
หา3
พาวตอนนี้เป็นสาม
ครับ
พาวสาม ผมติดน้ำซุปอีกพาวหก ประกาศตีครับ ใส่กวนอู
ใส่กวนอูโอเคปล่อยตายไปไม่มีปัญหาหรอก
โอเคครับจบเทิร์น
จั่ว1ใบครับ โอ้โฮ ผ่าน
เอฟเฟกต์เปรตครับเปิด
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ตัวหนึ่งครับแล้วก็เอฟเฟกต์เปรตครับ เปิดตัวอีกหนึ่ง ความเจริญขัดไหมครับ
โอ้โฮความเจริญของแพงด้วยไม่ขัดครับ
ตัวสองครับ
ของแพงนะใบนั้นน่ะของแพงนะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย ทิ้งหนึ่งจากโรงพยาบาลครับเอาแมงปอขึ้น จบเทิร์นครับ
จั่ว1ใบครับ
ครับผม
อืม ไม่ได้ มันต้องใช้อยู่แฮะ Gem 4ครับผม E-Cycle ครับ
ได้ครับเอาเลย
สกิล E-Cycle ครับ
ทิ้งหนึ่งเก็บหนึ่งตัวหนึ่งโอเค
ทิ้ง 1 เก็บอะไรดีวะอาเก็บกวนอูแล้วกันเนาะโอเคตรงนี้แหละ
ครับผม
แล้วก็จั่ว1ใบ ไม้เกาหลังครับแล้วตีบ้านครับ
โอ้โหเป็นไม่นะผู้เล่นท็อป32
อือฮึ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ก็หลังครับผมใช้ชาย
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับมันต้องติดชายแล้วใช้เลยครับ
โอเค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  ได้ได้ได้ครับโอเคงั้นก็จบเลยนะครับ
เหมือนเล่นซ้อมอะครับโอเค
อ๋อโอเคครับตัวหนึ่งครับจั่วจากไลท์หนึ่ง ทิ้งหนึ่งจากเทคโรงพยาบาลครับ
อือ
มีไม้เกาหลังซะด้วย
อืม จ้ะ
จ่ายสี่ลงแมลงปอครับ จ่ายสี่ลงพี่หน่วงครับ เอฟเฟกต์พี่หน่วงยานครับ แล้วก็จ่ายสี่ลงพี่หน่วงครับ ทิ้งหนึ่งครับยึดมาเลยอีรีไซเคิลแปะโลมนุษย์
แปะก่อนนะ
ครับผมแปะโล่มนุษย์ครับแล้วก็ยึดมาเลย
ต้องแปะก่อนแล้วก็เอา
โอเค
ไปใต้นี้อันนี้กับเกาหลังก็ไปเลย
ได้ได้ครับ โอเคไม้ก็หลังหลุด โอ้แต่นี้พาวแค่ศูนย์เอง อ่า
มา0
ตีสามบ้านครับ
รอ3บ้าน
พลังเปรตเพิ่มขึ้น
นะอู
อ่าสี่สี่บวกสี่เป็นแปด
โดม
พาวแปดแปดบวกหกเป็น13 13
โอ้ย โอเค เริ่ม turn จั่วครับ
ครับผม
13เนาะ
ใช่ครับ
มิมิครับ เปิด5ครับ
เอาเลยครับ
1 2 3 4 5ตัวเลือกตั้งเยอะ เอาไอ้นี่แหละ
โอเคครับ
หมา เอาหมา
<chuckles>
เรียงตามนี้นะครับ โอเค อูดขุด normal magic ขึ้นมือ1ใบ
ครับผม
อูดขุดเป็นความกล้าหาญ
โอเคครับ
ส่วนโดม ขุดเจม3หรือ
มากกว่าโอเคครับ
มากกว่า ขึ้นมือ วีรชนชีวภาพ
ว้าว
ว้าว เจม8ครับ
สว
สวครับ
พาวเหลือสี่ถูกไหมครับ
ถูกต้อง ติดความกล้าหาญจะกลายเป็น8
ใช้ชายครับ
อย่าให้มี
ย้ายมีเหมือนกันครับ
โอเค ความกล้าหาญไม่ได้ผล
มันก็จะเหลือสี่ถูกไหมครับ
ใช่
โอเคครับ
เหมือนเดิม ทุกคน4หมดอะ
<chuckles>
ทุกคนเหลือ4กันหมดอะ โอเปไม่มีผลลดพลังนี่หว่า
ใช่ครับเป็นความสามารถต่อเนื่อง
โอเค เป็นความสามารถต่อเนื่องแล้วก็ เอา4ตีหน่วงครับ
โอเคครับอีไซเคิลกลับขึ้นมือครับ
เอาเครื่องผมคืน
จบไปแล้วนะครับ
เอ๊ะ ครับ
ตัวสามครับ มือมีศูนย์ พาวสี่ใช่ไหมครับ
เท้า4จ้ะ จะหน่วงจะอะไรแต่
ขอไอ้นี้เมดิกนะครับ
โอเค มา
หนึ่งสองสามสี่ <coughs> ออกสองครับโดม อืม
แต่สวเปลี่ยนเขาคุมไม่ได้นะครับ
ครับผมก็เข้าใจครับ
นี่บอกก่อน
ผมเลยแก้ยากเลย อ๋อ เดี๋ยวค่อยดีกว่าจบเธอครับเดี๋ยวรอเธอหน้าค่อยตี
โอเคครับ สแตนครับ จั่ว1ใบครับ จ่ายจอมพลเสบียงครับ E Cycle ครับ
ได้ครับเอาเลย
สกิล E Cycle ครับ ทิ้ง1เอาเข้ามืออีก1
ครับผม
ขอเป็นเกาหลัง
ต่อไว้ใต้เด็กโอเคครับตกใจหมดเลย
ได้เลยครับ
<chuckles>
แล้วจั่ว1ใบ มาแบบ ไม่ตั้งใจให้มาด้วย เอาสวตีหน่วงอีกทีครับ
โอเคครับ
อีไซเคิลตีครับ ก็ทำอะไรได้แค่อีไซเคิลครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วจบ turn ครับ
จั่วหนึ่งครับ ใช้เทคเปดครับ ไมนาโดม <coughs> จ่าย4ลงสารครับ เอฟเฟกต์สาร เอาผีจากในเด็กขึ้นมาได้เลย
ศัตรูสิง โอ้โหเขามาฟูมากแล้วเนี่ย
ประกาศตีใส่สวครับ
ก็เหลืออะไรล่ะสวต้อง10มากกว่าตายแพ้แล้วครับ
ตีครับ แล้วก็ตี โอเค ขอบคุณมากครับหาวิธีแก้สว
โอเค โหดเกิน
<chuckles>
ไอยิ่งเป็นตัวเนี้ยมันลดพลังไม่ได้ไงมันลดพลังตั้งต้นไงมัน1เลยมันเหลือ 0ถูกเปล่า
ใช่ครับเปรตยิ่งเปิด life ฝ่ายตรงข้ามเยอะ แล้วก็รวม life ฝ่ายเรามัน power สูงอยู่แล้ว ผมก็เลยโอเค อย่างน้อยก็เปลี่ยนทำตัวบิด
ถ้าคุณเปิด life ด้วยอะไรนะถ้าคุณเปิด life ด้วยอะไรนะ
เปรตเหรอครับ
ถ้าคุณเปิด life ด้วยไม่ใช่ท่านั้นอะไรนะช่วยโลกใบนี้ไว้อะโหดเลยนะ
อ๋อ ไม่ได้ใส่ครับพอดี
ไม่ต้องทำอะไร
ใช่ มันจะโหดเลย แต่นั่นแหละครับ มันเสี่ยง เห็นไหมไม้เกาหลังมาดีนะผมเกือบแล้ว <coughs>
เดี๋ยวไม้เกาหลังไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับตายอย่างเดียว
ใช่ครับ เดือดมากเลย
จริง